อึ่งเผาอีแล้วนะเอามาอีแล้ว โอ้นะ นี่ โอ้ตัวหมานอีแล้วคนเป็นแดงๆนะ ฮะ อ่าตัว โอ้ไม่รู้ พวกสีนะ ทุ่มแน่บักโล อึ่งเผาทุกคนนะได้อึ่งเผาอีแล้ว มาอีแล้วทอนนะ เดี๋ยวสีขังไว้ก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวสีเอาขังไว้นี่นะย่ามันไปนะ ปอโซ สุดยอดทุกคนเลยจะเครื่องหม้อนึ่งอะนะเอ้าอยู่หูนี่ก็มีนี่นะ การตกทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและเข้ามาส้มนะ สบายดีตอนซับเด็กทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณสิบโมงทุกคนเลยสิบโมงแล้วว่าใกล้ทอดสิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมงกลางคืนนะ พอดีว่าเฮานอนแล้ว นอนแล้วผัด ผ่านฟุกเพิ่นโซนลงไปก้านอึ้งทุกคนเลยเพิ่นว่า
ไปไปไป
ฝนตกมีเศร้าเพิ่นนะนี่ผ่านฟุกเพิ่นก็นอนอยู่นี่เมื่อกี้นี่นะ
ลงมาก้อนเลยได้
เพิ่นนอนอยู่นี่ เพิ่นเพิ่นลงก้อนแล้วนะเพิ่นก็ลงก้านอึ้งทุกคนเลย เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอึ่งนะ อึ่งกะอึ่งมาแดงทุกคนอึ่งมาแดงที่แบบอัน อันตัวที่เฮาเห็นตอนตอนแรกนะตอนเฮา กินข้าวทุกคนเลย ไปเดี๋ยวไปหาเลาะจับเบิ่งทุกคนเลย ที่สำคัญนี่ก็คือการในบ้านหางเนี่ยนะผ่านปลูกเพิ่นว่าการตามหันบ้านหางนี่แหละตามมันหลังคาแล้วทุกคนเลย โอ้โหสิได้หรือบ่นะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนว่าสิได้หรือบ่ พอได้ต้มปืนก็เอานะไป ครั้งแรกของปีไป ลุยลุยลุย นี่ อันนี้นี่ตัวที่เฮาก้านได้ทุกคนนะตอนตอนเขาแรกคนได้นะ แล้วมาเบิ่งตอนซับดึกมันสิเห็นหรือบ่ละ โอ้ ฟ้าดังก็ตึงฮือตึงฮืออยู่นะ ไปเดี๋ยวมาก้านอึ่งเดี๋ยวทุกคน เก็บอึ่งน้ำกันสิมีอยู่บ่ผ่านปุกคนไปเถอะเลยวะ โอ้เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว นะเห็นแล้ว โอ้ตัวแรกตัวแรกตัวแรก นี่ ตัวแรกแหกหมานแล้วนี่ อึ่งเป็ดหรือว่าอึ่งย่างทุกคนเลย อึ่งย่างชนิดน้อยนะตัวนี้นะ เออเก็บเอา โอ้เห็นแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ได้ นะ การตะบ้านหางเลยนะ ตูบหลังนี้กะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอีกแล้ว เอา ใส่แล้ววะ เอาเลย คือว่าเห็นข้างในนะแค่นี้นะ โอ้ยไปแล้วทุกคนนะ ก็เห็นแสงตาเขตข้างในเว้ย ไปแล้วปะจัก ฮะตอนนั้นเห็นแล้ว โอ้เห็นอีกแล้ว นี่ตัวนี้น้อยนึงนี่นะ นะใหญ่ชุดตัวนี้แล้วทุกคนเลย กลับมาเลยนะ ต้มแซ่บๆ เห็นอีกแล้วพวกนะ โอ้หลายลีนี่นะ โอ้ลุ้นออตะหู้ก็มีนะ โอ้ กลับอึ้งน้ำกันทุกคนเลย บักโลก็จะไปน้ำนะ ตัวนี้นะฮะก็เอามาได้นี่กันนะเบามานะ ตัวนี้นะ อึงพี่น้องอึง นี่ เก็บอึง ยังหาแสงตามมาก่อนนะ เห็นแล้ววะ โอ้โต โอ้ผ่านปุกมันก็ได้หลายโตแล้วปะจังเนาะ โอ้ตัวนั้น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  นี่นี่ดอกมาแล้ว โอ้โต นะเก็บอื่นอยู่บ้างหางทุกคนเลย ปับ ชนะ โอ้ฝาเริ่มเลยจ้ะ หนาวเลย การตามกลางด้านตามบ้านหางนี่เนี่ย อึ่งอ้ออยู่บ้านหางนี้ตัวนี้เห็นแล้ว โอ้ มันเป็นโมนนะคุณเอ้ยการอึ่งอยู่บ้านหางนะ สุดยอดเลย นี่ นี่ อึ่ง โอ้เห็นนี่แล้วปะจัก เฮ้ยบักโลเห็นแล้ว บักโลเห็นแล้ว โอ้บักโลเห็นแล้วอึ่งอะนะ อึ่งเผาอันนี้นะ หักออกมาแต่หูนะ ฮะทุกคน อึ่งเผาอันนี้นะ โอ้ บักโลเห็นแล้วโลโลไหม นี่สองตัวนะตัวนี้ก็อยู่นี่นะ โอ้บักโลไหมโลมานี่เอาไหมโล นะ บักโลบักโลยันมันนะ จนโหย่อเข้าไปพัดปุก พัดปุก ได้แล้วอึ่งเผาตัวหนึ่ง บักโลเห็นเนอะ บักโลในสายการโอ้ตัวใหญ่สุดตัวนั้นนะ เขตได้ตัวนี้ได้ เขตเลิงจังนะ แม่นบ่ตัวนี้ อืมแม่นอะไรทุกคนนะ ได้หลายโตแล้ว ยังพันปุกพอดีนะ โอ้ตัวเถงหลังนี้ก็มีอึ่งได้ได โอ้เถงหลังนี้นะคนนะ สุดยอดเลย ไปใส่แหละ เมื่อกี้นี่คอยมาเห็นอยู่นะนี่ เด้ อึ่งพี่น้องอึ่ง นี่ เก็บเอาเก็บเอา เดี๋ยวจะหาก้านมาตามหลังคาทุกคน มันอยู่ตามหลังคานี่ไง โต ขนโบแต่ยังเยอะเสียหนาวทุกคนเลย มัดไปละ เขตแดนใดดองกุ้นไปแล้วนะ บ่แมนดอก ตัวนี้แมนนะอึ้งนะ ตัวนี้นะแมนตัวนี้นะ โอ้ กลับปั๊บแล้วทุกคนนี่เนาะ ตัวใหญ่นี่แม่ไข่เฮ้ย ฮะตัวนี้ก็ดิ เฮาเงาใหม่พูนะ อ๋อตัว จอดเลยนี่นะ เอามา บักโลมาบักนี่ โอ้ตัวได้หลายได้หลาย มานมานทุกคน นี่นะ หามาดู หน้าตัวนั้นก็ดิ โอ้หาเก็บอึ่งก่อนเด้อ เนาะ ได้หลายเลย โอ้ อีกหลังนี่ เออเถอะ นี่คน การอึ่งอยู่ตามปัญหางนะ การตัดตะลุมตะลางไปเลยแหละ หาการไปเท่ากันดิ นี่หลังนี้ก็ได้
ห้าสิบเท่ายังมาสู้ลายแท้
เออ มันให้ลงมาบ่เนาะ เข้าก็ได้หลายได้ โอ้อึ่งเผาตัวนั้นนะ โอ้อึ่งเผาอึ่งเผา แมนบ่แมนอะไรโอ้ย ฮะนะ อึ่งตัวใหญ่นี่นะ โอ้ได้สองตัวแล้วนะ ฮะ ทุ่มแน่บักโลโอ้ได้สองตัวแล้วอึ้งไงนี่นะโอ้ได้หลายๆตัวเห็นคักตัวนี่เบื้องหลังนี่คนหายเดี๋ยวไปทอนสิภาพไปหาเลาะเบิ่งการเบิ่งแต่ละหลังทุกคนเลยพอหลังเริ่มมันสิหลายนะเมื่อกี้นี่ทอนเอามาแต่พวกทางเขามาพุ่นนะแต่ก็ได้หลายอยู่ได้หลังเมื่อกี้นี่นะพวกหลังเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วนี่หักออกมาแต่หูเลยนี่นะฮะนะสิได้โอ้ฮะนะเออโอ้หลายเลยนะอ๋อโธ่มานมานพี่น้องโอ้หลังนี้นี่หาการอึ้งเด้อเบิ่งเอาดูบักโลบักนี่ไหมเลยเอามาเบิ่งอึ้งทุกคน <laughs> เอาการอึ้งตามตุลุมตีลางนี่นะคือเห็นแมบๆนะสึงกินนี่นะคือเห็นเมื่อกี้ไปใช่ไรไปไหวนี่อึ้งอันนี้นะเขาเห็นเมื่อกี้อยู่นี่เลยอืมตัวฝนที่ตกมาเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนบางที่มันเข้าไปสนอยู่ต่ำข้างๆนี่นะคนดิอ๋อเทงหลังนี้ก็ดิอ๋อเถอะหลังตัวหน้านี่หลังบอนบอมอนเคยนอนแล้วทุกคนเดี๋ยวสิพาไปหาก้านเบิ่งแถวนั้นนะไปก้านเบิ่งแถวนี้ก่อนหลังตัวนี้แหละบอมอนเคยนอนทุกคนเลยมันอยู่ไก่บนนะเดี๋ยวทอดเยื่องหาเขตก็หาหาหาทอดหาบางอึ้งก่อนนะนะมีหรือบ่เนาะมีอึ้งอยู่บ่วะแถวนี้วะฮะโอ้อึ่งเผาโอ้อึ่งเผาทุกคนเห็นแล้วโอ้สุดยอดเลยเห็นนี่แล้วฮะนะอ่าตัวโอ้ไม่รู้โอ้สีหยัดนี่ตัวที่สามทุกคนตัวใหญ่นี่นะ มาทอดเฮ็ดเสียงมันหองก็ทุกคนเลย ปอโต แสงตาเพื่อมันใหญ่แค่นั้นนะ อยู่นอกทุกคน แล้วจะไปเบิ่งนะ แสงตาใหญ่เลย โอ้เห็นนี่นะพี่เลือนี่นะ เบิ่งก่อน อ๋อตัวอึ่งนะอึ่งย่างทุกคนตัวนี้นะ เห็นอึ่งย่างแล้ว นะ ปับปอตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ เออ เอาเลยเลยเลย มามามา มาเลยสิ เบิ่งก่อนคุณ มา เดี๋ยวบทอดจะเอาไปเบิ่งตัวนั้นทุกคนอยู่นอกพุ่นนะอยู่นอกอันไก่ไก่แต่หมู่บ้านห่างเลยเติบค่อยไปเห็นนะสุดสายตาเลยไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนบักปับมันมีอึ่งตัวใหญ่นะ ไก่เพื่อนเลย ลาดหินได้ ใส่วะใส่วะโอ้นั่นนะ เห็นแสงตามันแล้ว โอ้กระปาด ตัวกระปาด กลับหารอแถวเก่าทุกคนเลย เฮ้ย เห็นอยู่ปะ โอ้เถียงนั่นนะ โอ้ต้นตาลทุกคนนะ มีมาตาลอยู่นี่นะ โอ้ตัว เอ๊ะพอแล้วจัก พอแล้วทุกคน เอามาเลยเลยได้เขตนี่นะ เอออึ้งเลย นี่ แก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  เนาะรอขึ้นมาตอนนี้ก็มีนี่นะ อ๋อตัวได้เลย อีกกว่ามันลงมาเก็บนี่เชียว หักเอามาแต่เบ้าบ่ดีเนี่ย นะ เวนลี อ๋อตัว เออ เรียบร้อย เก็บอึ่งพี่น้องเก็บอึ่ง เออ โอ้ เฮาแต่ละเทงนี่มันคู่เทงเว้ย มันคู่หลังทุกคนเลย เฮาแต่ละหลังนี่ ใกล้สิเป๊ะแล้วกะ ฝนก็ลิ้นมาแห้งมาแห้งมาแล้วจนซื้อนอนแล้ววะดิ โอ้ พอแล้วพอแล้ว นะตัวนี้น้อยๆนึง โอ้ตัวออกมาแล้วนี่นี่นะอึ่งนะออกมาแล้วนี่นะหูมันนะ ตัวนี้ปุจัก ปุ๊ก หาก้ามื่นปะ โอ้น่าเห็นนี่แหละ อ๋อโถ ไปนะไปบ้างวะ โอ้เมนทำเข็นหน้า หมดแล้วบ่บาทนี่ ฮึ หารอบมึงดูก็ก็ก็ ก็ก็ น้ำกระบอกได้เบิ้งเลย ยังเบิ้งหาตักอึ้ง โอ้แต่ฝนตกแห้งมากเลย เออ น้าตอนนั้นอยู่เนอะพุ่นนะ โอ้ หาไปเอาว่าไหนไหนพุ่นนี่นะ บนแล้วไปเอาก่อน เห็นแล้วก็ต้องอยากได้นี่ โอ้ย อืม แก้วขนาดเลย อึ่งอึ่งอย่างจนหลายทุกคน ทางเธอมาเถอะบอกขังได้เลย มันไปนะดอกไปเฮ้ย
ไปไปได้แล้วคันบุกปิดไว้
โอ้ตัวใหญ่เนาะตัวเนาะมามาโลมเดี๋ยวก่อนก่อน
อืม เบิ่งดูหงบ่ทอนเนาะหงบ่ทอนได้หลายนี่
เอาคอนปลุกไว้นะ
ดึงเผาสามโตพู
เออตัวได้หลายอยู่ได้เนาะ
อืม
ถ้ามีตายไปซะอึ่งนี่เฮ้ย
บ่ตายเนาะ
อึ่งเผาได้
อืม
เขตนี่เอาเอาตายได้เขตนี่เซอร์
บ่ตาย เขาก็มีเขาก็มีเคสตัวหนึ่ง
เขตนี่มาเอาเพี่ ปล่อยเขตตัวนี้
เคสหน้าตัวหนึ่งโอ้ได้หลายทุกคนนี่นี่
โอ้
ซ้ำต้มในเลอเฟอร์แล้วซ้ำนี่ฮะ
โอ้ต้มเสริมขาวมันอ้อนนี่นะ
โอ้โก
ได้หลายเลยเนาะ นะ เออนี่ได้เลยเนาะ
นี่คือ
เดี๋ยวเฮาท่อโฮมนี่แหละทุกคน และเฮาสีใสสูตรแบบต่อเอาอึ่งทุกคนเลย ตอนนี้มันหองแล้วเดี๋ยวเฮาสีกักกักฟังอยู่นี่นะ มันสิมีอึ่งมาหรือบ่นะ อ่าตัวนี้นี่อึ่งเป็นอึ่งอึ่งเผานะคนหรือว่าอึ่งโพดนะบ้านพอเอิ้นอึ่งโพด เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันหองถ้าการเสียงมันหองดังนะเฮ้ยเนี่ยมันมีมู่มันออกมานะ เดี๋ยวหนังพักจะน้อยแล้วสิเอาไปก้านนี้หนังพักคือมันตัวนี้หองดังๆนะ
หาเล่นนะบื้นโลเด้อ
บักโลก็จะลุกมานำ
<laughs> โลก็บ่นอนเลย
เกิดเข้ากับกินบักโลนะนะ คือเก้าอยู่นี่นะ
หาเล่นนะบื้นเด้อ
เอาละโล
เดี๋ยวซ่า
ไปทุกคน เอามาหารอบบักอึ้งนี้ก่อน เขาปล่อยอึ้งหองเหิงเติบมายังสมอยอยู่คือมีเห็นไปเลยวะ ฮะโอ้หองอยู่นี่นี่นะ ฮ่าฮ่า ตกใจเด้ เหมือนมันเมิดแล้วบ่จักอันนี้นะ หาเลาะไปนี่แหละ ตก หายังหมึกแสงตามันก่อน คือสีเมิดแล้วแหละนี่ นี่เห็นนี่เลย โอ้เห็นแล้ว แน่เลยตื้มมีแล้วนี่นะ นะ อยู่นี่เนอะพนะ หักออกมานี่นะ เด้ ไป หาเลาะหาเยี่ยมบางนี่นะ เอ๊ะ เสียงตายังคือใหญ่เดี๋ยววะ อึ้งเผาเห็น โอ้เห็นเนี่ยทุกคน โอ้ อึ่งเผาทุกคนนะได้อึ่งเผาอีกแล้ว มาอีกแล้วทอนนะ โอ้ ไป โอ้ พลาดปุ๊บว่ามีคนมาทุกคนเลย ได้อึ่งเผาได้อึ่งเผาแล้ว นะดอกปัดปัดปัดมาอย่างนี้เนี่ย โอ้เห็นได้แล้ว ฮะนะ พอได้เยอะได้ทุกคนเลยนะ เก็บไปได้หมดนี่ ออกมาน้ำอยู่ได้ ออกมาน้ำเลยอยู่โอ้ตอนนั้นตัวใหญ่อยู่ดีนะ พอตัว นะตอนนี้เขาออกมาได้ไปจาก ฮะ นี่ นอน ปับ นี่ เออ โอ้ หลายๆเลยทุกคนเลย แห้งหมอนเลยใช่ พาไปรอไปหากันนี่ นี่ ใกล้หลังเถียงเลยทุกคนกับป้าเลยตัวนี้นะ เข้ามาใกล้ทางนี้ก่อน โอ้เห็นนี่แล้วเห็นแล้ว นี่ เออเผาอีกแล้ว โอ้คุณมาแล้วนะ เออ เออ อ๋อตัว มาทอดเท้าเยี่ยมมาข้างในเลยเนี่ยอยู่ในป่านี่น่าจะมีบ่จัก มาเลย นี่ เห็นอีแล้วทุกคนนะ หักเอามาต่อ คุยนี่นะ โอ้หลายเลย มันตัวน้อยทุกคนเลย คันแมนอึ้งใหญ่คืออึ้งเงินอึ้งเผาอึ้งโพดนี่โอ้โห ป่านนี้นี่เต็มกระปุกนี่นะ อืม เอามาแล้วนี่ก็ดิ แสงตาอยู่ในป่าทุกคนเลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนนะ แม่งแม่งอยู่ในป่าปุ๊ โอ้โอ้ไปแล้ว เขตปุ๊บเลยนะ อ๋อตัวไหนเลยทุกคนนะ อึ่งเผาไปแล้วนะเอามาอีกแล้ว โอ้นะ นี่ โอ้ตัวหมานนี่แน่ทุกคนเป็นแดงๆนะ ฮะมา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 ตื้มเฉยนี่ เดี๋ยวจะเอาอึ่งตัวนี้เอามาไว้นะต่างห้าทุกคนตัวนี้นะ นี่ อึ่งตัวนี้แล้วจะโตวะเดี๋ยวทอดนับมาก่อนอึ่งตัวนี้เนี่ย อึ่งเผานี่ได้สี่โตแล้วได้ นี่ คือมันหองนี่โอ้กายท่านมีแต่อึ่งมาแดงนะ อึ่งมาแดงนี่หลายเลย โอ้ นี่อึ่งมาแดงจนหมด อึ่งเป็ดเขาเอิ้นทุกคนนะ แล้วจะมาขังไว้น้ำเดียวนะอันนี้มันดองมาทอนจะปกไว้นี่ เดี๋ยวทอดจะหาเลาะเบิ่งการมือก่อนการเบิ่งปรับมันเห็นอึ่งอึ่งเผาอีนะหายังไกลๆเลยเห็นแสงตามาทอดจะไปเอา มาทอดมาการพอดีไปทุกคน โอ้ นี่เห็นอึ่งมาแดงนะ โอ้โทษนะ ถักออกมาแต่หูเบิ่งนี่ หูแกงมองนี่ เขาได้ตื้มอยู่ได้เนี่ย เดี๋ยวเบิ่ง คือเขาเห็นแสงตาเขตตัวนึงคิดนี่ มองมองนี่ แสงตาเขตบ่ ฮึ ดองยอดใช่ละ เขตนี่โอ้ เอ้าโอ้ลักอ้อน้ำอยู่นี่นะ ได้ได้เฮ้ย โอ้ยนะได้หลายเท่านั้นเต็กลักอ้อนี่เชียว นี่ทุกคนพระพอดีบ่ได้เห็นได้นะเนี่ยลังอยู่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ ฝนตกลิ้นแห้งลิ้นแห้งเลยทุกคนเลยแห้งลิ้นกับแห้งเต็กอ้อ อันนี้ผ่านปกคนขึ้นไปนอนท่าแล้วนะ มาทอดกล้ามพอดีทุกคนตอนนี้นะ แต่มาทอดน้ำให้ขึ้นนะ ผ่านฝนให้ตกโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนะจ้องกันยอดอยู่นี่นะ โอ้ นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลุ้นเลยว่านี่นะ โอ้ไปแล้วไปเถอะวะอุ๊บ อืม เอาเลยตัวติดมือได้แล้วโอ้ นะ โอ้จับตัวเมื่อกี้ติดมือนี่นะ โอ้ย ก็ฝนแห้งๆมาแถวนี้นะ เอาเฮ้ยไปแล้วอึ้งกันเก็บมาเลย
อะไร
นะ
มาได้เลยเลยนะ
อึ้งไปทุกคนนะ โอ้มันโอรนีนั่นโอ้มันหลายโตแล้วมันจะเฮ้ย อ๋อตัวไหวเลย
สี่อย่าง
นี่ทุกคน อึ้งเข้าไปการมานี่ได้หลายเติมแล้วนะ พอเถอะ เดี๋ยวสิขังไว้ก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวสิเอาขังไว้นี่นะอย่ามันไปนะ พอเถอะสุดยอดทุกคนเลยจะเครื่องหม้อนึ่งอะนะเอ้าอยู่หูนี่ก็มีนี่นะ เอานะ <laughs> นะใส่เครื่องหม้อนึ่งเลย สุดยอดประมาณเลยใช่นะ อึ้งอึ้งพี่น้องอึ้งอ่าต่อ อ่ะเดี๋ยวสิขังมานี่ละ ใส่ละหม้อนึ่งค่ะหม้อค่ะ นี่ได้ป่ะเนาะ ตัวได้เลยตัวน้อยได้ป่ะเฮ้ย ตัวน้อยตัวนั้นได้ป่ะ เออ โอเคเลย
เออ
ถ้ากาเอาเพื่อเต่งบัตรนี่
เหลือ คนได้บ่
ได้ป่ะเฮ้ย
เออได้ได้
มันมันบนอะไรป่ะวะซะ บนได้เดี๋ยวอึ้งเลย
ได้บ่
เออได้นะเงือบงับงับได้เลย อ่ะโอเคทุกคน การอึ้งกะถือว่าได้หลายพอสมควรนะเฮากะมีเคยการอึ้งในบ้านหางจากเธอนะพอดีว่า อันผ่านปุกเพิ่นซนลุกไปการทุกคนเลยแต่กะครั้งแรกในชีวิตคือกันนะมาปรับฝนตกแห้งนั่นกะ การอึ้งการอึ้งกับแม่นอึ้งโพดนะแต่ว่ามันเป็นอึ้งเงินอึ้งอึ้งมะแดง อึ้งเป็ดทุกคนเลย ทอดยังไม่เคยกินแต่ว่าทอดยังไม่ได้กินตอนนี้นะ คุณละ มื้ออื่นก็น่าจะได้เอ็ดโคแลนด์ทุกคนเลย เดี๋ยวถ้าติดตามมื้ออื่นพุ่นละเดี๋ยวคลิปนี้มาทอนจีได้ขอรับขอนอนก่อนนะแต่กับไม่ได้ถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งเนาะทุกคนในของที่ฝนตกอีกก็คือสิเป็นลูกการนะ เพราะว่าเขาได้อึ้งก็ได้บ่หลายไปเลยเลยโคมมาใกล้สิเมิดนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิปิดไว้ซั่นนี้ก่อนนะก่อนอื่นก็ สิขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะพบกันในคลิปต่อไปสบายดี